PBIC ธรรมศาสตร์รอบหนึ่งเปิดรับสมัครแล้ว
PBIC คณะอะไรอ่ะ
วิทยาลัยนานาชาติปรีดีพนมยงค์นะคะ เป็นหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิตมี สอง สาขาก็คือจีนศึกษากับไทยศึกษา
จีนศึกษากับไทยศึกษาเห็นว่ารอบแรกเขาไม่ต้องสอบข้อเขียนด้วยอืม
ใช่ดีมากเลยถ้าใครอยากเข้าวันนี้ อันนี้เรียนที่ท่าพระจันทร์เนาะบอกไว้ก่อนเพราะว่าธรรมศาสตร์มี
อืม
สองที่หลายคนอาจจะสงสัย
อืม เกณฑ์เป็นยังไง
อ่ะมาดูกันอังกฤษเลือกหนึ่งอย่างนะคะ IELTS หกจุดศูนย์ up หรือว่า SAT ENG สี่ร้อย up หรือว่าน้องจะยื่น tuget TOEFL GSAT ก็ได้
ไม่มีคะแนน math ไม่ต้องสอบเลขอ่า
ไม่ต้องใช้ใช่เพราะอันนี้เป็นสายศิลป์
ต้องใช้ port ไหม
ต้องก็ต้องมี
อืม
portfolio แล้วก็ต้องมี interview ไปสอบสัมภาษณ์กับคณะด้วย
อืม รับสมัครเมื่อไหร่
รับสมัครตั้งแต่ หก ตุลาถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกแปด นะคะจีนศึกษารอบแรกรับ
อืม
สามสิบ คน ไทยศึกษารอบแรกรับแค่
อืม
ห้า คนเท่านั้น
แล้วอย่างนี้สมมติอยากเข้าจีนศึกษา นี่ต้องมีไปสอบ เอช เอส เค ก่อนปะ
อ่า หลายคนอาจจะสงสัยว่า เออ เราต้องเรียนจีนแล้วต้องมีคะแนนจีนไหม
เออ
จริงๆ ถ้าสมมติว่าน้องมี เอช เอส เค ระดับ สี่
อืม
สามารถยื่นไปได้ เขาจะมีเกณฑ์อยู่ว่าแบบ
อืม
เออ ถ้าผ่านเท่านี้เปอร์เซ็นต์ก็คือเข้าไปได้เลย แต่ถ้าได้เท่านี้ก็คือต้องไปเหมือนกับเรียนปรับพื้นฐานระดับไหน
คุณอ่า
แต่ถ้าสมมติว่าเรามาแบบ blank หรือว่าเราพอมีความรู้อยู่บ้างแต่เราไม่มีคะแนนตรงนี้
blank อืม
ไม่เป็นไร ก็คือไปสอบเหมือนวัดระดับของมหาลัย แล้วเขาจะมีเกณฑ์ว่าแบบ เออ ถ้าสมมติว่าไม่ผ่านเลย หรือว่าทำได้ศูนย์เลยไม่ได้เลย
อืม
ก็ต้องไปเรียนปรับพื้นฐานตัวไหนบ้างแต่ถ้าเลเวลนี้อ่ะก็เรียนปรับพื้นฐานแค่ตัวนี้อะไรแบบนี้
ปูพื้นฐานอ่า อื ม
เพราะฉะนั้นใครไม่มีความรู้ตรงนี้เลย แต่ว่าเอ้ยรู้สึกสนใจอยากเรียน เขาก็เปิดโอกาสนะ เข้าได้นะอืม
อืม อ่ะ รู้อย่างนี้ใครอยากเข้าคณะนี้นะคะ ก็ไปเตรียมคะแนนแค่อังกฤษเองเนาะ
อังกฤษอย่างเดียวเลย
SAT หรือว่า IELTS ลองดูคอร์สของ InterBoosters ได้เลย